ศึกเจ้านักกิน The Champion ช่วงที่แล้ว X คุงเป็นผู้ชนะในภารกิจ Main Challenge ได้สิทธิพิเศษมาแข่งขันต่อในภารกิจ Bonus Challenge โจทย์สุดพรีเมียมที่เขาจะได้เจอจะเป็นอะไร ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ กติกาการแข่งขันภารกิจรอบ Bonus Challenge นักกินที่ชนะภารกิจในรอบ Main Challenge จะได้แข่งขันต่อในโจทย์อาหารสุดพิเศษ ซึ่งถ้าทำภารกิจสำเร็จจะได้รับรางวัลโบนัสพิเศษจากทางรายการ
เอาละฮะและในรอบแรกนะเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วและคนที่ชนะในรอบแรกก็คือคุณเอ็กซ์นั่นเองครับ อ่าพอชนะรอบแรกเสร็จปุ๊บมันจะมีรอบโบนัสไงนี่แหละฮะคือรอบโบนัสนอกเหนือจากจะได้กินเมนูอร่อยอร่อยนะฮะ
ครับ
ถ้าทำรอบโบนัสนี้สำเร็จนะคุณจะได้รับไปเลย สามพัน บาทจากทางรายการครับ
เอ๊
ยังไงซะสามพันบาทก็ไม่พลาดง่ายๆครับ
ครับ
แต่ในส่วนของผู้แพ้ครับคุณจะไม่มีสิทธิ์ในการกิน
อ่า เออ
ชิมทำได้อย่างเดียวเลยครับนั่งมองฮะ
อุ้ย ว้าย
นั่งมองอย่างอิจฉาตาละห้อยครับ
นั่นไง
คือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูพิเศษจากทางร้านโคเอ็นเลย และเมนูนั้นคืออะไรครับคุณโป้ง
โอ้
โอ้โห
เมนูรอบ bonus challenge ก็คือ ปลาแซลมอนทั้งตัวนำมาทำสิบเมนูให้คุณเอ็กซ์กินครับ
โอ้โห
และเมนูจากชิ้นส่วนของปลาแซลมอนทั้งตัวในรอบ Bonus Challenge ได้แก่ แซลมอนนิสเกะหัวปลาแซลมอนเคี่ยวในน้ำซีอิ๊วเสิร์ฟพร้อมแครอทเห็ดและต้นหอมญี่ปุ่น แซลมอนซาชิมิ เนื้อแซลมอนหั่นชิ้นโตแบบซาชิมิจัดเต็มถึง สามสิบหก คำ แซลมอนอิคุระซูชิ เนื้อปลาแซลมอนแล่ยาวห่อข้าว top ด้วยไข่ปลาแซลมอนเน้นๆ แซลมอนแซ่บยำแซลมอนรสจัดสไตล์ฟิวชั่นไทยกับญี่ปุ่น แซลมอนเทริยากิ สเต็กปลาแซลมอนชิ้นหนา ย่างไฟอ่อนๆ ราดด้วยซอสเทริยากิ เอบิแซลมอนอาบุริโร โรแซลมอน burn ไฟ top ด้วยไข่กุ้ง เสิร์ฟบนกระทะร้อน ราดด้วยซอสลาวา แซลมอนบาระ spicy ดง ข้าวหน้าแซลมอนหั่นเต๋า ราดซอส spicy mayo สูตรเด็ด crispy สลัด สลัดผักสด โรยหน้าด้วยหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ แซลมอนโทโรยากิ ท้องปลาแซลมอนสลับต้นหอมญี่ปุ่นย่างเกลือ แซลมอนฟินนิสเกะ คลีบปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วจนนุ่มเปื่อย ละลายในปาก ภารกิจ Bonus Challenge โจทย์เมนูจากปลาแซลมอนทั้งตัว น้ำหนักรวม สามจุดห้า กิโลกรัม
โอ้โห บอกได้เลยนะว่าอาหารนี่หน้าตาแต่ละเมนูคือน่ากินมากๆ อยากจะแข่งแทนเลยไอ้ challenge เนี้ยบอกเลย
จริงครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้ง สิบ เมนูนี้ในรอบ bonus challenge เนี่ย คุณเอ็กซ์ต้องกินให้หมดทุกอย่างที่กินได้นะครับ
เอ้ยหวานปากเลยของโปรดเลยแต่ละอย่างครับ
ที่ผมอยากกินทั้งนั้น
มีคำแนะนำอะไรให้พี่เอ็กซ์ไหม
สามสิบนาทีผมว่าน่าจะทำได้ไม่ยากฮะกินแบบชิวๆก็พอ เริ่มจากอันนี้ดีกว่าฮะ
คิด
ควรเริ่ม
ควรเริ่มจากนี้
ควรเริ่มจากอะไรที่มันดิบก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มอิ่มแล้วอะอะไรที่มันดิบมันจะคาวฮะ
อ๋อ คุณเอ็กซ์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าคุณเอ็กซ์พร้อมแล้วนะฮะ ในภารกิจที่ สอง ภารกิจ bonus challenge นะครับ กับโจทย์เมนู สิบ อย่างจากปลาแซลมอน หนึ่ง ตัวเต็มๆ ภายในเวลา สามสิบ นาที ถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ
มาแล้วครับคุณเอ็กซ์ครับ
แล้วเขาไม่เชื่อคุณ เขากินสลัดก่อน
พี่เอกเขาบางทีเขาห่วงเรื่องสุขภาพไหมเขาจะรู้สึกว่าเอาผักลงไปรองท้องก่อนน่าจะดีกว่าฮะ
เกี่ยวเหรอฮะ ใส่เข้าไปก่อนเพื่อคุมกระเพาะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
ดูดซึมช้างลง
จะให้ไปดูดซึมอะไรแซลมอนเหรอฮะ
แป้ง
แป้งสำหรับคุณเอ็กซ์นี่ป้องคิดว่าได้ไหมสบายไหม
สบายน่าจะชิลนะเขากินไปแบบคุยกับเราไปด้วยได้
เออนัตโตนัตโตคิดว่าถ้านัตโตกินแล้วได้ไหม
ไหวครับไม่อยากจะแย่งเขานะ
ไหวเหรอ
X คุงหมดเมนูแรกไปอย่างรวดเร็ว และตอนนี้เขาก็เริ่มต้นเมนูที่ สอง กับเมนูแซลมอนเทริยากิ โอ้โห เพียงแค่ สาม คำก็กินหมดไปอย่างง่ายได้เลยครับ พอมาถึงเมนูที่ สาม ครีบปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว X คุงก็ยังมีจังหวะการกินที่ดีเหมือนเดิม
ต้องพยายามเต็มที่แล้วเอาให้เร็วที่สุดเพื่อเป็นสถิติตัวเองแล้วทดสอบตัวเองด้วยเป็นไงตัว
ตอนนี้นะคุณเอ็กซ์ขึ้นจานซึ่งเป็นปลาแซลมอน สามสิบหก ชิ้น
ครับ
ใหญ่ๆ
โอ้โห นี่กินทีละสองชิ้น
ใช่ครับ
อยากชิมมากครับ
เพื่อช่วยเปลี่ยนรสชาติให้ไม่เลี่ยน X คุงใช้วิธีราดโชยุลงไปครับ
จริงๆเขาถามผมนะฮะว่ามีแบบนี้สักสี่ชุดไหมเพราะว่าจริงๆเขาบอกเขาเขากินได้เยอะ
ปกติไปกินบุฟเฟ่นี่กินเยอะกว่านี้ไหมครับ เยอะกว่านี้
ประหลาดใจมากครับ
ผ่านไปไม่ถึง ห้า นาที X คุงกินหมดไปแล้ว สี่ เมนูกำลังขึ้นเมนูที่ ห้า ท้องปลาแซลมอนย่างเกลือ ซึ่งเป็นของที่กินง่ายอีกแล้วครับ
โอ้มีลายมะนาวด้วย อะไรนะ
อันนี้คือท้องปลาแซลมอนนะฮะผมให้คุณเลยฮะ
โอ้ขอบคุณครับพี่กายครับ
ครบ อ่า
ขอโทษนะฮะนี่นะฮะ
เออ ยังไงครับ
อร่อยมาก
เออ
ท้องปลาแซลมอนเนี่ยมันนุ่มมากพอกินคู่กับผักรสชาติมันเข้ากันมาก
อาหารอร่อยขนาดนี้พิธีกรก็ไม่พลาดชิมแน่นอนครับโดยเฉพาะคุณโป้งที่คราวนี้ถึงจะไม่ได้แข่งแต่ก็ดูอร่อยอร่อยเป็นพิเศษจนเพลินเลยนะครับ
โทษนะครับทุกอย่างหยุดเมื่อไหร่จะเริ่มวิจารณ์
อ๋อพี่เอกกินได้ดีเลยฮะวันนี้
เออขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ยำแล้ว
เออ
อันนี้เป็นเมนูยำเราเรียกว่าอะไรนะ
ฟิวชั่น
ไทยหน่อยๆใช่ไหมฟิวชั่นอ๋อฟิว
ไอ้ ฟิว
ฟิ
ชั่น
ชั่น
วชั่นครับ
เออ
เออ
อันนี้น่าจะช่วยตัดเลี่ยนได้ดีฮะ
ไม่เผ็ดเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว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 
เปรี้ยวๆนะครับ
ไม่ใช่ชอบกินแต่ไม่กินบ่อย
นี่ยังไม่ถึงเจ็ดนาทีเลยนะครับผ่านมาเพียงหกนาทีครึ่งเอาจริงๆเขานั่งกินอร่อยอร่อยได้เลยนะ
อืม ครับผม
อันนี้ข้าวหน้าปลาแซลมอนราดซอสแบบสไปซี่
โอ้ยน่ากินจริงๆโอ้
อืมไข่ปลาดีงามเนี่ย
อะไรนะฮะ
ยยั่วยวน
ไข่ปลาดีงามเนี่ย
ไข่ปลาดีงาม
ไข่ปลาดีงามนะฮะ
เออ ได้แค่มองอย่างเดียวจริงๆนะครับวันนี้
โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ
กินให้หมดนะครับนี่ฮะปลาตกลงมาต้องต้องเอาขึ้นมาด้วยนะครับ
อ่า
ถึงจะเป็น bonus challenge แต่ว่ากติกาก็ยังคงเข้มงวดเช่นเดิมครับ
เป๊กสามพันบาทนี่ไม่ได้ง่ายๆนะพี่พี่ต้องกินให้เกลี้ยงเลยนะ
เออ
เออ
ถ้าไม่เกลี้ยงนี่คือโป้งไม่ให้
อืมร้อน
เนื่องจากเมนูนี้ค่อนข้างร้อน X คุงก็เลยตักตัวซูชิออกมาพักให้หายร้อนก่อนครับ
กินไปตรงเนี้ย
อร่อยไหมฮะร้อนสิครับคุณโอ้โห
ร้อนนี่ครับก็คุณไม่เป่าไม่อะไรเลย คุณโป้งเป็นไงฮะดูจาก step การกินของเขาแล้วรู้สึกว่า
พี่เขาดูเหมือนกินเอาตามที่เขาอยากกินมากกว่าครับไม่ได้รีบจริงๆครับ
สบายสบาย
คือน่าจะรู้แหละว่าภายในระยะเวลาสามสิบนาทีมันเขากินหมดอยู่แล้วครับก็เลยเลือกสิ่งที่ตัวเองอยากกินก่อนใช่ไหมฮะ
สบายสบายใช่ฮะ ใช่ครับอันนี้ ใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นโป้งสิ่งที่อยากกินก่อนคืออะไร
เนี่ยพวกข้าวอะฮะอยากกินก่อนพวกอยากกินพวกข้าวก่อน
ข้าวหน้าปลาแซลมอนตะกี้นี้กับข้าวปั้น
อ่า ใช่ครับแต่ถ้ารีบจริงๆอ่ะต้องกินพวกซาชิมิก่อนแล้วข้าวเอาไว้ทีหลังใช่ครับ
ถ้าตอนแข่งจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้คุณเอกกินแบบสบายๆจริงๆนะชิลมากนะครับนี่เหลืออยู่แค่อีกแค่สองเมนูสุดท้ายนะ
อ่า ปั๊บติดคอ่อ่า
นี กินแบบยั่วยวนด้วยนะครับ
อันนั้นก็ต้องกินให้หมดนะฮะ
เข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่โอ้ เออ
เพราะวาซาบิไม่ใช้นะฮะจากที่สังเกตดูแล้วแต่พอพูดถึงก็จะใช้นะฮะ
<laughs> กินเข้าไปเถอะ
ไข่ปลาเป็นไงบ้างครับไข่
อืมไก่ละลายในปาก
คิดว่าสักครั้งต้องเข้าไปให้ได้ bonus challenge นะครับ
เข้าสู่เมนูสุดท้ายแล้วครับ กับเมนูหัวปลาต้มซีอิ๊ว
มันเป็นตอนที่มีชีวิตชีวาที่สุดเลยตรงเนี้ย
ตอนไหนครับ
เออ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้
ตอนนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าการแข่งขันนี้มีโป้งมีปั้นมาแข่งด้วย
อืม
เครียดไหมฮะ
ก็เครียดแต่ถ้าเราอยากก้าวข้ามก็ต้องชนะเขาอะ
อ่า
เออ
นี่เวลายังไม่ถึงครึ่งนะครับ แล้วใกล้จะหมดแล้วนี่คือเมนูสุดท้าย
อ่าใช่ครับของ
แต่พวกนี้คุณป๊อปปี้อันนี้ต้องเก็บให้หมดอ่าต้องเก็บให้เรียบนะฮะ
ต้องเก็บให้เรียบนะครับนี่นะฮะ ขิงดองอย่างนี้ต้องกินด้วยนะครับ
ครับ ในประเทศไทยเรานี่คือนิยมกันมากๆนะฮะปลาแซลมอน
โอ้โหแท้ให้หมดนะครับคุณเอกครับ
อ่าอันนี้แหละจะเป็นปัญหา
ใช่
คุณจะต้องลูดเนื้อออกจากพวกก้างพวกอะไรให้หมด
พวกเกรดทุกอย่างต้องเอาออกให้หมดเลยนะครับ
บางทีผมก็ชอบติดขัดมีปัญหาเรื่องการแกะแคะอาหารเนี่ยครับ
คล้ายๆกับตอนที่
ตอนที่กินเท้าไก่อะฮะตีนไก่
ครับผม
ลิ้นไก่นะ
รอบที่แล้ว
ตีนไก่ต้องแท้อ๋อที่เขาเขาแพ้
ที่ทำพี่เอกตกรอบรอบที่แล้ว
ใช
เขาจะลำบากเวลาต้องมานั่งแทะอะไรอย่างนี้
่
ใช่ครับอันนี้
อืม
แล้ว
ถ้าถ้ารีบแบบแข่งจริงๆนี่
เรียบร้อย
เคี้ยวทั้งกระดูกไปเลยฮะกลืน
คือไปเลยใช่ไหมฮะ
กลืนไปเลยฮะแล้วเดี๋ยว
มันมีคุณคนเดียวครับที่ทำแบบนั้น ฮะ
ก็ถ้ามันรีบนะฮะ
ไอ้มันเสียเวลาแค่เนี่ย
ตอนนี้คุณเอกใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เหลือเวลาอีก สิบสาม นาทีในการเคลียร์หัวปลาต้มซีอิ๊วให้หมด สุดท้ายเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ มาลุ้นช่วงหน้าครับ